เครื่องมือตัดโซ่ของรถจักรยานยนต์นะครับ ให้ตัดโซ่สเตอร์นะครับ ของงานมอไซค์ ชิ้นงานเป็นเหล็กเหนียวอย่างดีนะครับ ชิ้นงาน Made in Thailand นะครับ ไม่ใช่งานจีนนะครับ ฟันตัดคมเป็นคาบายอย่างดีนะครับ ด้ามกัดลาย กันลื่นอย่างดีนะครับ ชิ้นงานชิ้นงานเป็นเหล็กเหนียวอย่างดีนะครับ ครับ แล้วก็มีอะไร แยกให้นะครับ เวลา ฟันตัดเขาหัก เป็นคาบายอย่างดีนะครับ แข็งแรงแข็งแรงทนทานนะครับ สินค้าจากทางร้าน อู่ช่างตี๋ เครื่องมือช่าง แบรนด์ TBR racingtools นะครับ อันนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัด จังหวัดบึงกาฬ อำเภอปากคาดนะครับ จังหวัดบึงกาฬอำเภอปากคาดนะครับ ในส่วนช่องทางการติดต่อของทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ใช้งานสะดวกสบาย จากกระชับมือนะครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษอื่นๆของทางร้านที่มีจำหน่ายนะครับ มี หลากหลายอย่างนะครับ แบบจับฝาสูบทำวาล์วแบบจับขวานเรือนรินเด้งพวกลีดมีพวกลีดพวกเวฟทุกรุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ พวกนี้ครับถ้าแบบจับปาดฝาสูบควักว่าวฝาสูบ แกนปาดบ่าวาล์วนะครับ เราทำตามสั่งของลูกค้าที่สั่งนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือพิเศษ มีหลากหลายอย่างครับ แบบจับตัดแกนวาล์วก็มีนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ